หมูได้ยินเสียงฟ้าร้อง
If you come over here, you can see him flying.
แล้ว หมูก็กลัวเสียงฟ้าร้อง นี่คือที่นอนประจำของหมูและ
Scary
ผ้าห่มของหมูเอาไว้คลุมหัวคลุมตัว เพื่อแก้วิธีการกลัวฟ้าร้องของหมู หมูผู้น่าสงสาร เด็กชายอายุ10ขวบ แต่พฤติกรรมเหมือนเด็กอายุ3ขวบ ต้องการความรักความเมตตา
Mr. Handsome.
หมูเด็กดีของหมาม้า
King Moo.
You like mama หรือ baby? Good boy. ส่วนนีน่า4วันจากการไปผ่าตาของนีน่านะคะ นางไปผ่าตัดเลนตาใหม่ ตอนนี้นางมองเห็นแล้ว แต่ต้องใส่ที่ครอบหัวไว้ เพราะว่า จะไม่เกาตาตัวเองนะคะ ป้องกันการเกาตานะคะ ตอนนี้นางอยู่ในโลกที่สว่างแล้ว นางมีความสุขมากเลยนะคะ นีน่า you love บี้ นางเด็กดีมาก นีน่าเด็กดี หนูนีน่า <laughs> เวลานางตาบอดนางก็น่ารักอีกแบบนะ แต่ตอนนี้นางเริ่มดื้อแล้วค่ะ ดื้อมากด้วย นี่น่ะ มีความสุขไหมคะ ตาบอดสองข้างนะคะ แต่หมอบอกว่าสามารถที่จะรักษาได้แค่ข้างเดียวเท่านั้นนะคะ คือข้างซ้ายผ่าตัดเลนตาได้ แต่ข้างขวามัน deep deep blind ก็คือแบบ คือบอดสนิทแล้ว แก้ไม่ได้ค่ะ แต่ก็ช่วยได้เยอะนะคะ เพราะนีน่าเพิ่งจะ7ขวบเอง ก่อนผ่าตัดตา นีน่า นีน่า นางก็ทำลายล้างต้นไม้หมามีตายไปหลายต้นนะคะ ตอนนี้มานี่มา พอผ่าตัดกลับมาแล้วนางก็เข้าป่าเก็บมะเขือเทศ ไปกินนะคะ อันนี้คือสวนหย่อมเล็กๆของมาดามนะคะ นี่ต้นแก้วหน้าม้า ฟิโลเดนโดรน ใบมะละกอสวยมากนะคะ แล้วก็บัวสวรรค์ค่ะ